ก็สะดวกสบายดีค่ะ ก็นั่งสบาย และตอนนี้ก็มีบริการนั่งฟรีด้วย
ก็รู้สึกว่าสะดวกสบายขึ้นครับ ใช้เวลาเดินทางน้อยลง
การจราจรทางบกนะรถไฟฟ้านี่สะดวกกว่าเขาเพื่อน
ก็รู้สึกว่าสะดวกสบายยิ่งขึ้นครับ รู้สึกว่าการใช้ชีวิตมันง่ายยิ่งขึ้น
สถานีใหญ่นะครับ แล้วก็สะอาดแล้วก็วิวสวยมากเลยครับเนาะวิวสวยเนาะ
ก็ดูสะอาดดีนะคะ โล่งดีแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อะค่ะ ให้บริการดี
ก็คือเป็นสถานีที่ดูสวยงามทันสมัยนะครับ ใช้งานง่าย
รู้สึกว่ามีความปลอดภัยแล้วก็สะอาดมากยิ่งช่วงนี้ที่มีโควิดด้วยยิ่งรักษาความสะอาดมากยิ่งกว่าเดิมครับ
อ๋อแน่นอนก็อยากจะให้เปิดเร็ว
เปิดเร็วๆ จะได้ช่วยการคมนาคมที่สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ
รีบๆเปิดเร็วๆนะคะ รอใช้อยู่
ก็อยากให้คนกรุงเทพเรานะครับ มาใช้รถไฟฟ้า บี ที เอส กันเยอะๆนะครับ